อุทธานวโต สติมโต สุจิกัมมัสสะนิสัมมการิโน สัญญตัสสะจะธัมมชีวิโน อปมัตตัสสะยโสภิวัฏติ เจริญสุขเจริญพร ญาติโยมสาธุชนผู้ฟังทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพก็ได้มาพบกับญาติโยมสาธุชนผู้ฟังอีกเช่นเคย ในรายการปาฐกถาธรรม วันนี้จะได้กล่าวถึงเรื่องเกียรติยศย่อมเจริญแก่ผู้ไม่ประมาท เพื่อเพิ่มพูนอัปมาทธรรม อันเป็นคุณธรรมนำชีวิตไปสู่ความสำเร็จด้วยดี มีความเจริญสันติสุข และถึงความพ้นทุกข์ตามระดับภูมิธรรมที่ปฏิบัติได้ พระพุทธดำรัสที่ได้อัญเชิญมาแสดงในเบื้องต้น นั้นแปลความว่า ยศย่อมเจริญแก่ผู้มีความขยัน มีสติ มีการงานสะอาด ไตร่ตรองแล้วจึงทำ สำรวมแล้ว เป็นอยู่โดยธรรม และไม่ประมาท ย่อมเป็นที่ทราบกันดีว่าทุกคนย่อมปรารถนาความสำเร็จในชีวิตด้วยดี และปรารถนาจะมีแต่ความเจริญสันติสุข ไม่ปรารถนาความทุกข์เดือดร้อนด้วยกันทั้งนั้น สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสถึงความไม่ประมาทหนึ่งในมงคล38ประการว่า เป็นมงคลอันสูงสุด คือเป็นคุณธรรมนำผู้ปฏิบัติไปสู่ความเจริญสูงสุดแห่งชีวิตได้ คือให้ถึงความสันติสุขและถึงความพ้นทุกข์อย่างถาวรได้แน่นอน และแม้ชนทั้งหลายที่ประกอบกิจการงานหรือการอาชีพประจำวันอยู่ด้วยความไม่ประมาทแล้ว ย่อมเจริญด้วยเกียรติยศ คำว่ายศณที่นี้หมายถึงการได้รับการยอมรับการยกย่องนับถือในเกียรติคุณความดีได้แก่ความรู้สติปัญญาความสามารถวิสัยทัศน์และคุณธรรม อันนำไปสู่ความมีเกียรติคือความมีชื่อเสียงในทางที่ดี เรื่องชื่อระบือไกลจึงมักได้รับการกล่าวควบคู่กันไปว่าเกียรติยศ คุณธรรมคือความไม่ประมาทนั้น ย่อมเกิดและเจริญขึ้นในจิตสันดานของผู้ตั้งใจศึกษาสัมมาปฏิบัติ พร้อมด้วยสติสัมปชัญญะ และด้วยปัญญาอันเห็นชอบ คือมีความคิดเห็นถูกต้องตามทำนองคลองธรรม เป็นสัมมาทิฏฐิ กล่าวคือย่อมมีความเห็นอย่างถูกต้องว่า ความสุขหรือความทุกข์ ย่อมเกิดแต่เหตุปัจจัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือความประพฤติปฏิบัติทางกายทางวาจาและทางใจที่เรียกว่ากรรม ไม่ว่าจะเป็นการกระทำกรรมที่ดีก็ตามหรือที่ไม่ดีก็ตาม ย่อมได้รับผลของกรรม ตามลักษณะของกรรมที่ได้กระทำดีหรือไม่ดีนั้น ผู้กระทำกรรมดีย่อมได้รับผลดีเป็นความเจริญและสันติสุขแห่งชีวิต ผู้กระทำกรรมไม่ดีเรียกว่าความชั่วย่อมได้รับผลที่ไม่ดีคือเป็นความเสื่อมเป็นโทษหรือเป็นความทุกข์เดือดร้อน กล่าวโดยย่อผู้มีความคิดเห็นถูกต้องเป็นสัมมาทิฏฐินั้นคือผู้มีความเห็นอย่างถูกต้องตามทำนองคลองธรรมว่าความ สุขหรือความทุกข์เกิดแต่กรรมคือการกระทำเป็นเหตุปัจจัย ผู้กระทำกรรมดีเองย่อมได้รับผลดีเองผู้กระทำกรรมชั่วเองย่อมได้รับผลชั่วเองเพราะเหตุดังนี้ ชนผู้มีสติปัญญาอันเห็นชอบเช่นนี้จึงเห็นคุณของกรรมดีและเห็นโทษของกรรมชั่วตามที่เป็นจริงแล้วมุ่งปฏิบัติแต่กรรมดีละเว้นกรรมชั่ว และมันชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสจากกิเลส ธรรมชาติเครื่องเศร้าหมองแห่งจิตใจที่ปิดบังปัญญา และดลจิตดลใจให้ปฏิบัติไปตามอำนาจของมัน ความปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสามประการนั้นแหละ คือทำดีละชั่วทำใจให้ผ่องใส สามประการนี้แหละเป็นหลักธรรมปฏิบัติของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ชนใดปฏิบัติตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าทั้งสามประการนี้มากเพียงไร สติสัมปชัญญะด้วยปัญญาอันเห็นชอบก็จะเกิดและเจริญขึ้น ในจิตสันดานของผู้นั้นมากเพียงนั้น และช่วยให้ความประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันเป็นไปแต่ในทางที่ดีที่ชอบ นำตนไปสู่ความสำเร็จในชีวิตโดยสวัสดีและได้ถึงความเจริญสันติสุขตามสมควรแก่ภูมิธรรมที่ปฏิบัติได้ ไม่เป็นไปในทางเสื่อมเป็นโทษเป็นความทุกข์เดือดร้อนมากเพียงนั้น ความไม่ประมาทจึงเป็นคุณธรรมคู่กับสติสัมปชัญญะด้วยปัญญาอันเห็นชอบ สติหมายถึงความระลึกได้ว่าอย่างไรเป็นกรรมดีเป็นบุญกุศล อย่างไรเป็นกรรมชั่วหรือบาปอกุศล อย่างไรเป็นทางเจริญแห่งชีวิตที่ควรดำเนิน อย่างไรเป็นทางเสื่อมแห่งชีวิตที่ไม่ควรดำเนินตามที่เป็นจริง นำไปสู่การพิจารณาโดยรอบคอบก่อนคิดพูดทำให้สามารถเลือกทางดำเนินชีวิต หรือความประพฤติปฏิบัติตนและการประกอบกิจการงานในอาชีพ ไปในทางที่ดีที่ถูกต้องอันจะให้ผลเป็นความสำเร็จในชีวิตด้วยความสวัสดีคือปลอดภัย ไม่มีปัญหาหรืออุปสรรคหรือหากจะมีบ้างก็เพียงเล็กน้อย พอป้องกันแก้ไขได้ทันท่วงที ชนผู้มีสติด้วยปัญญาอันเห็นชอบจึงย่อมประสบแต่ความเจริญและสันติสุข และถึงความพ้นทุกข์ได้ตามสมควรแก่ภูมิธรรมด้วยประการฉนี้ แต่ถ้าเผลอสติ หลงประพฤติผิดพลาดไปแล้วก็ให้รีบรู้สึกตัว พิจารณาเหตุสังเกตผลด้วยปัญญาอันเห็นชอบแล้วกลับตัวกลับใจมาประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอีกต่อไป ชื่อว่ามีสัมปชัญญะ ทำให้การดำเนินชีวิตที่หลงผิดพลาดไปไม่สายเกินแก้ และให้สามารถดำเนินชีวิต ไปแต่ในทางที่ดีที่ชอบได้ถึงความเจริญสันติสุขได้ต่อไปอีก สติสัมปชัญญะด้วยปัญญาอันเห็นชอบ จึงเป็นคุณธรรมที่เกิดและเจริญขึ้นควบคู่กับความไม่ประมาท บุคคลผู้ไม่ประมาทในธรรมทั้งหลาย ย่อมเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ ด้วยปัญญาอันเห็นชอบ และบุคคลผู้มีสติสัมปชัญญะด้วยปัญญาอันเห็นชอบนั้นนั่นแหละที่ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาท ชนใดเป็นผู้มีความไม่ประมาทเป็นผู้ไม่ขาดสติสัมปชัญญะ กอบด้วยปัญญาอันเห็นชอบชนนั้นย่อมถึงความเจริญสันติสุข และย่อมถึงความพ้นทุกข์ ตามระดับภูมิธรรมที่ปฏิบัติได้ในการทุกเมื่อ ส่วนบุคคลผู้ประมาทขาดสติสัมปชัญญะด้วยปัญญาอันเห็นชอบ คือผู้ขาดสำนึกรู้ผิดชอบชั่วดี ขาดสำนึกรู้บาปบุญคุณโทษ หรือขาดสำนึกรู้ทางเจริญทางเสื่อมแห่งชีวิตตามที่เป็นจริง เพราะความโง่เขลาเบาปัญญา ย่อมดำเนินชีวิตตนไปตามยถากรรม อันอาจจะให้ถึงความล้มเหลวแห่งชีวิต และถึงความทุกข์เดือดร้อนได้ เหมือนกัปตันเรือผู้แล่นเรือที่ขาดหางเสือ และขาดกล้องส่องทางไกล แล่นลงสู่ท้องทะเลมหาสมุทร ย่อมมีโอกาสที่จะชนหินโสโครกโดยไม่ทันรู้ตัว หรือประสบกับคลื่นลมที่รุนแรงถึงเรือแตกและอับปางลงสู่ก้นทะเลได้ฉันใดฉันนั้น สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ตรัสสอนว่า ยศย่อมเจริญแก่ผู้มีความขยัน มีสติมีการงานสะอาดไตร่ตรองแล้วจึงทำสำรวมแล้วเป็นอยู่โดยธรรมและไม่ประมาท ตามพระพุทธดำรัสนี้จะเห็นว่าการประกอบกิจการงานในหน้าที่ความรับผิดชอบหรือการงานในอาชีพ ที่จะให้บรรลุถึงความสำเร็จด้วยความสวัสดีคือด้วยความปลอดภัยจากอุปสรรค และให้ถึงความเจริญสันติสุขปราศจากทุกข์ภัยนั้น ก็แต่โดยความประพฤติปฏิบัติที่ดีที่ชอบ ได้แก่ความขยันหมั่นเพียรเป็นต้นด้วยความไม่ประมาท คือความมีสติไตร่ตรองก่อนคิดพูดทำกิจการใดๆ ให้เป็นไปแต่ในทางที่ดีที่ชอบที่สุจริต ชื่อว่ามีการงานที่สะอาด จึงจะเป็นที่ยอมรับนับถือว่าเป็นผู้มีเกียรติคุณความดีมีความรู้ความสามารถ มีวิสัยทัศน์กว้างไกลและมีศีลธรรมการได้รับความยกย่องนับถือเกียรติคุณความดีอย่างนี้ชื่อว่ามียศ เมื่อมีผู้กล่าวยกย่องต่อๆกันไปจนเป็นที่เลื่องชื่อระบือไกลก็เรียกว่ามีเกียรติยศชื่อเสียง บุคคลผู้มีเกียรติยศชื่อเสียงได้อย่างนี้ก็เพราะเป็นผู้ไม่ประมาท ไม่ขาดสติสัมปชัญญะ รู้จักยับยั้งชั่งใจ พิจารณาเหตุสังเกตผลให้เป็นไปแต่ในทางที่ดี มีเป็นต้นว่า เพราะพิจารณาเห็นคุณของความขยันหมั่นเพียร ในการกระทำกิจการงานหรือในอาชีพของตน ว่าเป็นคุณเครื่องยังกิจการงานหรืออาชีพให้สำเร็จด้วยดีมีประสิทธิภาพสูง เป็นทางให้ถึงความเจริญก้าวหน้าและสันติสุขในชีวิต และเพราะเห็นโทษของความเกียจคร้านในการประกอบกิจการงานหรือการอาชีพว่าเป็นเหตุให้กิจการงานไม่สำเร็จ อันจะนำไปสู่ความเสื่อมหรือถึงความล้มเหลวในชีวิต และให้ถึงความทุกข์เดือดร้อนได้ ผู้ไม่ประมาทจึงตั้งใจประกอบกิจการงานด้วยความขยันหมั่นเพียร ด้วยความอดทนไม่ย่อท้อไม่ทอดทิ้งธุระเสียกลางคันจนกว่าจะถึงความสำเร็จตามเป้าหมายหรือให้ถึงความสำเร็จเกินเป้าหมายได้ เพราะพิจารณาเห็นคุณการงานที่สะอาดคือที่สุจริตและโปร่งใส กล่าวคือที่สามารถตรวจสอบได้ ไม่ต้องงุบงิบปิดบังหรือซ่อนเร้นโดยไม่บริสุทธิ์ใจ ว่าการงานที่สะอาดย่อมเป็นที่พึงพอใจของทุกฝ่าย กล่าวคือย่อมเป็นที่สบายใจ เป็นที่ไว้วางใจของผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาหรือนายจ้าง หรือหากจะเป็นกรณีธุรกิจ ที่เป็นหุ้นส่วนกันหรือที่ร่วมทุนดำเนินกิจการร่วมกันก็เป็นที่สบายใจเป็นที่ไว้วางใจของหุ้นส่วน หรือผู้ถือหุ้น และแม้ลูกค้าหรือผู้รับบริการไม่ว่าจะเป็นกิจการงานของภาครัฐหรือภาคเอกชน ก็ย่อมเป็นที่พึงพอใจเป็นที่สบายใจเป็นที่ไว้วางใจว่าเงินภาษีที่ทางราชการเก็บไปใช้ ในการบริหารและการพัฒนาประเทศนั้นไม่รั่วไหล ได้ใช้ให้เป็นประโยชน์แก่การบริหารและพัฒนาประเทศเต็มเม็ดเต็มหน่วยเป็นที่สบายใจแก่ประชาชนหรือลูกค้าว่า ผู้ขายสินค้าหรือบริการไม่เอารัดเอาเปรียบ และยังเป็นที่นับถือเชื่อถือ และเป็นที่ภูมิใจของผู้ปฏิบัติงานอยู่ใต้บังคับบัญชาว่า ผู้บังคับบัญชาเป็นคนดีมีศีลธรรมมีความอบอุ่นใจได้ว่ากิจการงานที่ทำร่วมกันนั้นจะเจริญและมั่นคงเพราะมีผู้นำผู้บริหารกิจการงานที่ดี และเมื่อมาพิจารณาเห็นโทษของการกระทำกิจการงานหรือการอาชีพที่ไม่สะอาด คือที่ทุจริต ก็ต้องทำอย่างงุบงิบปิดบังซ่อนเร้นไม่โปร่งใสว่าย่อมไม่เป็นที่พึงพอใจแก่ทุกฝ่าย บัณฑิตผู้รู้ผู้ไม่ประมาท จึงประกอบกิจการงานหรือการอาชีพด้วยความถูกต้องตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับ ถูกต้องตามหลักการหรือหลักวิชา และถูกต้องตามทำนองคลองธรรมนี้ประการหนึ่ง ด้วยความเหมาะสมกับเหตุการณ์แวดล้อมประการหนึ่ง ด้วยความบริสุทธิ์ใจอีกประการหนึ่ง และด้วยความยุติธรรมอีกประการหนึ่งรวมเรียกว่ามีกิจการงานที่สะอาดและโปร่งใส เพราะเห็นคุณของความสำรวมระวังในศีล คือมีความสำรวมระวังในความประพฤติปฏิบัติตนทางกายทางวาจาและแม้ทางใจ ให้เรียบร้อยดีไม่มีโทษ คือให้สงบเรียบร้อยไม่เป็นการเบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่น ว่าเป็นคุณเครื่องป้องกันมิให้เกิดเวรภัยเพราะได้งดเว้นการกระทำที่เป็นโทษ คือที่เป็นการเบียดเบียนตนเองและผู้อื่นให้ต้องเป็นทุกข์เดือดร้อนหรือเสียหายแล้ว ต่อไปจะไม่มีเหตุปัจจัยที่จะก่อให้เกิดเวรภัยใหม่แก่ตนอีก การดำเนินชีวิตต่อไปข้างหน้าก็จะมีแต่ความ ราบรื่นสงบสุข ปราศจากอุปัตวันตราย หากจะมีผลจากกรรมเก่าที่เคยกระทำมาแต่อดีตที่ยังเหลือติดตามให้ผลอยู่ก็นับวันแต่จะเบาบางหมดไป และเพราะพิจารณาเห็นโทษของความประพฤติผิดศีล เห็นโทษของการขาดความสำรวมระวังในศีล ว่ามีแต่จะก่อให้เกิดเวรภัยต่อไปในการข้างหน้า จึงมีความสำรวมระวังในศีลตามฐานะ ของบรรพชิตหรือคฤหัสถ์ โดยตั้งใจรักษาศีลมิให้ขาดมิให้ทำลายคือให้บริสุทธิ์สมบูรณ์อยู่เสมอ อันหนึ่งเพราะเห็นคุณของอินทรีย์สังวรคือการสำรวมระวังอินทรีย์ได้แก่การสำรวมระวังตาหูจมูกลิ้นกายและใจ เมื่อมีอารมณ์ภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทางกาย และธรรมารมณ์อันเกิดจากใจมากระทบ ก็ไม่หลงติดอยู่ในอารมณ์ที่น่ากำหนัดยินดี ไม่หลงเครียดแค้นชิงชังในอารมณ์ที่ไม่ดี และเพราะพิจารณาเห็นโทษ ของการไม่สำรวมระวังอินทรีย์ว่าเป็นทางให้ประพฤติผิดๆไปตามอำนาจของความปรุงแต่งทางใจ อันก่อให้เกิดกิเลสตัณหาอุปาทานที่ดลจิตดลใจให้ปฏิบัติตามอำนาจของมัน อันจะเป็นผลให้เกิดความทุกข์เดือดร้อนต่อไปทั้งในภพชาติปัจจุบันและในสัมปรายภพ คือในภพชาติต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด บัณฑิตผู้ไม่ประมาทจึงดำเนินชีวิตไปด้วยความสำรวมระวังทั้งศีลและอินทรีย์ชื่อว่าสำรวมแล้ว เพราะพิจารณาเห็นคุณของความประพฤติปฏิบัติธรรมโดยหลักธรรมสามคือการไม่กระทำบาปอกุศลทั้งปวง การยังบุญกุศลให้ถึงพร้อม และการชำระจิตใจให้ผ่องใส อันเป็นทางดำเนินของพระอริยเจ้าทั้งหลาย ว่าเป็นคุณเครื่องนำไปสู่ความเจริญและสันติสุขในชีวิต ไม่เป็นไปในทางเสื่อมเป็นโทษเป็นความทุกข์เดือดร้อน และยังเป็นคุณเครื่องให้เจริญปัญญาเห็นแจ้งในสภาวธรรมและพระอริยสัจธรรมตามที่เป็นจริง อันเป็นทางให้ถึงมรรคผลนิพพานที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ทั้งปวง และที่เป็นบรมสุขอย่างถาวรได้ และเพราะพิจารณาเห็นโทษของความประพฤติผิดศีลผิดธรรมว่า มีแต่จะนำไปสู่โทษความทุกข์เดือดร้อน ทั้งในภพชาติปัจจุบันและในสัมปรายภพ คือในภพชาติต่อต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด บัณฑิตผู้ไม่ประมาทในธรรมทั้งหลาย จึงดำเนินชีวิตความเป็นอยู่โดยธรรมคือโดยสุจริต ไม่ประพฤติทุจริตทางกายทางวาจาและทางใจ การประพฤติสุจริตทางกายชื่อว่ากายสุจริต ได้แก่การงดเว้นจากเจตนาฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ด้วยความเป็นผู้มีจิตใจเมตตาปราณีต่อกันเห็นอกเห็นใจกัน ไม่คิดประหัตประหารกันด้วยจิตสำนึกว่าชีวิตใครๆก็รักและหวงแหน เรารักชีวิตของเราอย่างไรผู้อื่นหรือสัตว์อื่นก็รักชีวิตของเขาอย่างนั้น จึงไม่ประพฤติเบียดเบียนเพื่อนมนุษย์ด้วยกันและสัตว์โลกอื่นทั้งหลาย ด้วยความเป็นผู้มีใจเมตตากรุณาต่อกัน งดเว้นจากการเจตนาฉ้อโกงผู้อื่นหรือคอร์รัปชันต่างๆไม่คิดพูดกระทำการเอาทรัพย์สินของผู้อื่นมาเป็นของตนโดยประการอันมิชอบ และโดยความหมายอย่างกว้าง รวมความถึงการไม่ประกอบอาชีพทุจริตต่างๆคือที่เป็นโทษแก่มวลมนุษย์และสัตว์อื่นทั้งหลาย กล่าวคืองดเว้นการผลิตและจำหน่ายจ่ายแจก สิ่งเสพติดมึนเมาให้โทษเป็นที่ตั้งแห่งความประมาททุกชนิด การผลิตและจำหน่ายอาวุธยุทโธปกรณ์อันเป็นเครื่องทำลายล้างผลาญชีวิตและยาพิษต่างๆตลอดทั้งการค้ามนุษย์การค้าประเวณีและการเปิดบ่อนการพนันเป็นต้น จึงประกอบแต่อาชีพที่สุจริตไม่เบียดเบียนใคร และกลับมีใจเอื้ออารีเผื่อแผ่เสียสละ หรือบริจาคทานเพื่อช่วยอนุเคราะห์สงเคราะห์ผู้อื่นตามกำลังและโอกาสอันควร งดเว้นจากเจตนาประพฤติผิดในกามมีใจซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อคู่สมรส กล่าวคือมีความสันโดษในคู่ครองของตน สามประการนี้ชื่อว่างดเว้นกายทุจริตสาม ประพฤติกายสุจริตสาม งดเว้นจากการกล่าวถ้อยคำหรือแสดงอาการอันเป็นเท็จหลอกลวงผู้อื่นกล่าวแต่ถ้อยคำหรือแสดงอาการที่เป็นความจริง งดเว้นจากการกล่าวคำหยาบคายด่าทอให้ร้ายป้ายสีผู้อื่น กล่าวแต่ถ้อยคำที่สุภาพอ่อนหวาน งดเว้นจากการกล่าวคำยุแยกให้เขาแตกสามัคคีกัน พูดแต่คำสมานไมตรี งดเว้นจากการกล่าวถ้อยคำเพ้อเจ้อ เหลวไหลไร้สาระ และคำพูดคำแนะนำคำชักจูงที่ผิดศีลผิดธรรม กล่าวแต่คำที่ดีที่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม สี่ประการนี้ชื่อว่างดเว้นวจีทุจริตสี่ ประพฤติวจีสุจริตสี่ ไม่โลภจัดไม่ตัณหาราคะจัดเป็นผู้มีใจสงบระงับสำรวมในกามไม่เห็นแก่ตัวจัด กลับเป็นผู้มีจิตใจเอื้ออารีเผื่อแผ่ และเสียสละความสุขส่วนตนเพื่ออนุเคราะห์สงเคราะห์ผู้อื่น ไม่เป็นคนใจร้ายเจ้าอารมณ์ฉุนเฉียวมักโกรธจัด ไม่พยาบาทและไม่อาฆาตจองเวรใครผู้ใด กลับเป็นผู้มีจิตใจเปี่ยมด้วยพรหมวิหารธรรมรู้จักให้อภัยแก่กันไม่คอยแต่จะถือโทษโกรธเคืองกัน ไม่คิดแต่จะทำลายล้างผลาญกัน ไม่หลงมัวเมาโดยไม่รู้บาปบุญคุณโทษไม่รู้ดีชั่ว เห็นผิดเป็นชอบกลับเป็นผู้มีปัญญาอันเห็นชอบตามทำนองคลองธรรม สามประการนี้ชื่อว่างดเว้นมโนทุจริตสามปฏิบัติมโนสุจริตสาม รวมเป็นการงดเว้น กายทุจริตสามวจีทุจริตสี่และมโนทุจริตสาม ชื่อว่างดเว้น อกุศลกรรมบท10ทั้งไม่ทำเองด้วย10ประการ ไม่แนะนำให้ผู้อื่นกระทำด้วย10ไม่สนับสนุนให้ผู้อื่นกระทำด้วย10และไม่ยินดีที่ผู้อื่นประพฤติปฏิบัติอีก10รวมเป็นงดเว้นอกุศลกรรมบท40ประพฤติกายสุจริต3วจีสุจริต4และมโนสุจริต3ชื่อว่าประพฤติกุศลกรรมบท10ทั้งทำเองด้วย10แนะนำให้ผู้อื่นประพฤติปฏิบัติตามด้วย10สนับสนุนให้ผู้อื่นประพฤติปฏิบัติด้วย10และพลอยยินดีที่ผู้อื่นประพฤติปฏิบัติอีก10รวมเป็นประพฤติกุศลกรรมบท40อันหนึ่งบัณฑิตผู้มีปัญญายังพิจารณาเห็นโทษของอบายมุขว่าเป็นปากทางแห่งความเสื่อมเสียทรัพย์สินเสียเวลาไปในเรื่องไร้สาระโดยเปล่าประโยชน์ เป็นทางให้เสื่อมเสียเกียรติยศชื่อเสียงเสียสุขภาพกายสุขภาพจิตและอาจเสื่อมเสียถึงชีวิต ได้ด้วยจึงงดเว้นเสีย อบายมุขปากทางแห่งความเสื่อมเสีย ที่บัณฑิตผู้มีปัญญาท่านไม่ประพฤติปฏิบัติมี6อย่างคือ 1. เป็นนักเลงสุราเสพและก็ติดสิ่งเสพติดมึนเมาให้โทษเป็นที่ตั้งแห่งความประมาททุกชนิด 2. เป็นนักเลงผู้หญิง ผู้หญิงเป็นนักเลงผู้ชายและในยุคปัจจุบันนี้ยังมีการหมกมุ่นในรักร่วมเพศเดียวกัน กล่าวโดยในแห่งกิเลสตัณหาได้แก่ความไม่สำรวมในกามความหมกมุ่นสัมสอนในกาม ข้อ 3 เป็นนักเลงการพนันคือชอบเล่นและติดการพนัน 4. ติดเที่ยวกลางคืน ติดดูการละเล่น รวมทั้งติดเล่นเกมกด ติดท่องเที่ยวในอินเทอร์เน็ตหรือเว็บไซต์ลามกที่ไร้สาระ 5. คบคนชั่วเป็นมิตร คือการเป็นมิตรสนิทสนมชมชื่นคลุกคลีอยู่กับคนผู้มีอัธยาศัยมักประพฤติผิดศีลผิดธรรมและผู้มักติดอยู่ในอบายมุขเหล่านี้ ข้อ 6 เกียจคร้านในการงาน กล่าวโดยสรุปบัณฑิตผู้ไม่ประมาทกอบด้วยสติปัญญาอันเห็นชอบ พิจารณาเห็นคุณของความขยันหมั่นเพียร ในการประกอบกิจการงานเห็นโทษของความเกียจคร้าน จึงประกอบกิจการงานในหน้าที่รับผิดชอบ หรือการอาชีพด้วยความขยันหมั่นเพียร จนกว่ากิจการงานจะสำเร็จด้วยดี มีประสิทธิผลสูง เห็นคุณของการงานที่สะอาดโปร่งใส เห็นโทษของการงานที่ไม่สะอาดจึงประกอบแต่กิจการงานหรือการอาชีพด้วยความสะอาดโปร่งใส พิจารณาเห็นคุณของการสำรวมระวังในศีลและอินทรีย์เห็นโทษของความไม่สำรวมระวัง จึงดำเนินชีวิตไปด้วยความสำรวมระวัง และพิจารณาเห็นคุณของความประพฤติปฏิบัติธรรม โดยการไม่ประพฤติบาปอกุศลทั้งปวงประพฤติปฏิบัติอยู่แต่ในบุญกุศลคุณความดีและมันอบรมจิตใจให้ตั้งมั่น ชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสจากกิเลสนิวรณ์เครื่องกั้นปัญญา เป็นทางให้เจริญปัญญาเห็นแจ้ง ในสภาวธรรมและอริยสัจธรรมตามที่เป็นจริงนำให้ถึงความบรรลุมรรคผลนิพพานที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ และเป็นบรมสุขอย่างถาวรตามระดับภูมิธรรมที่ปฏิบัติได้ จึงดำเนินชีวิตเป็นอยู่โดยธรรม ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจึงประสบความสำเร็จในกิจการงานตามปรารถนา และถึงความเจริญสันติสุขในชีวิตตามสมควรแก่เหตุปัจจัย และย่อมได้รับการยอมรับนับถือในเกียรติคุณความดีชื่อว่าเจริญด้วยเกียรติยศ สมดังที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสว่ายศย่อมเจริญแก่ผู้มี ความขยันมีสติมีการงานสะอาดไตร่ตรองแล้วจึงทำสำรวมแล้วเป็นอยู่โดยธรรมและไม่ประมาทด้วยประการฉนี้ ส่วนผู้ประมาทขาดสติสัมปชัญญะไม่ระลึกรู้ผิดชอบชั่วดีจึงมักหลงประพฤติผิดศีลผิดธรรมและหรือติดอยู่กับอบายมุข ปฏิบัติตนไปในทางเสื่อมเป็นโทษเป็นความทุกข์เดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่น ดังตัวอย่างเช่นเด็กเยาวชนวัยรุ่นวัยเรียนบางคนที่พ่อแม่หรือผู้ปกครองมิได้ดูแลให้การอบรมแนะนำสั่งสอนโดยชอบอย่างใกล้ชิด มักติดเพื่อนๆผู้ติดอยู่กับอบายมุขก็ชักนำกันไปเที่ยวเตร่ตามแหล่งสรรพสินค้าตามแหล่งบันเทิงเริงรมย์ และหรือตามแหล่งการพนันต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือแหล่งพนันฟุตบอล จนหมดเนื้อหมดตัวกันมากต่อมาก ไม่เอาใจใส่ในการศึกษาเล่าเรียนให้เป็นพื้นฐานชีวิตที่ดีต่อไปในอนาคต เด็กๆเหล่านั้นเมื่อไปติดอยู่กับอบายมุขต่างๆตามเพื่อนตามแฟชั่นก็ติดนิสัยฟุ้งเฟ้อจนเงินไม่พอจับจ่ายใช้สอยและบางรายก็ติดการพนันหมดเนื้อหมดตัวและเป็นหนี้เป็นสินผู้อื่น ถูกเร่งรัดทวงขาถามหนักเข้า เด็กหญิงก็เร่เข้าหาเงินโดยวิธีลัดคือขายตัว ส่วนเด็กชายก็หันไปประกอบอาชีพทุจริตต่างๆการศึกษาเล่าเรียนก็ล้มเหลวก่อให้เกิดปัญหาสังคมมากมายอยู่ในขณะนี้ ดังเช่นข่าวหนังสือพิมพ์เดลีนิวฉบับวันจันทร์ที่15สิงหาคมศกนี้ได้ออกข่าวว่ามีเว็บไซต์ลามกส่ง mail forward โฆษณากามทางอินเทอร์เน็ตอย่างโจ๋งครึ่ม คือส่งเนื้อหาและภาพเด็กวัยรุ่นวัยเรียนอายุระหว่าง 14-24 ปี เสนอบริการทางเพศขายตัวอย่างโจ่งแจ้ง เพื่อนำไปใช้หนี้นำเงินไปใช้หนี้ติดพนันบอล เป็นที่เรื่องที่น่าสลดใจ และน่าเป็นห่วงอนาคตเด็กวัยรุ่นวัยเรียนเหล่านี้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป ควรที่องค์กรทางสังคมและทางราชการทุกฝ่ายจะช่วยกันป้องกันและแก้ไขอย่างจริงจังและเร่งด่วน ก่อนที่เยาวชนในวันนี้ ที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้าของประเทศไทยเราจะเป็นบุคคลที่ไร้คุณภาพไร้อนาคตกันเต็มบ้านเต็มเมืองต่อการไม่นาน โทษของความไม่ประมาทอีกอย่างหนึ่งได้แก่การจัดกิจกรรมบันเทิงเริงโลกีมั่วสุมกันเสพสิ่งเสพติดมึนเมาให้โทษเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทและหมกมุ่นสัมสอนในกามเช่นจัดปาร์ตี้เพื่อเสพยาเสพติดเต้นรำและลงท้ายก็มั่วเสพกามและที่หนักยิ่งกว่านั้นได้แก่ชมรมสวิงกิ้ง ซึ่งเป็นชมรมสัมสอนในกามเป็นต้นเหล่านี้ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ที่ไร้สติสัมปชัญญะไร้สำนึกรู้ผิดชอบชั่วดีรู้ทางเจริญทางเสื่อมแห่งชีวิตตามที่เป็นจริง ด้วยปัญญาอันเห็นชอบก็จะหลงเข้าไปซ่องเสพแล้วก็ติดและสัมสอนด้วยอำนาจตัณหาราคะ นับเป็นความอัปมงคลแก่ชีวิตอย่างยิ่งคือเป็นทางไปสู่ความเสื่อมแห่งชีวิตให้ได้รับผลเป็นโทษเป็นความทุกข์เดือดร้อนต่อๆไปไม่มีที่สิ้นสุด เป็นการดำเนินชีวิตไปสู่ความตายจากคุณความดีให้ต้องเสียอนาคตหรืออาจถึงความตายจริงๆอย่างไร้เกียรติอุปมาดั่งปลาหลงฮุบเหยื่อที่เขาเกี่ยวเบ็ดไว้แล้วก็ติดเบ็ดและต้องตายลงในที่สุดฉันใดฉันนั้น สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ความไม่ประมาทเป็นทางเครื่องถึงอมตะนิพพานความประมาทเป็นทางแห่งความตาย ชนผู้ไม่ประมาทย่อมไม่ตายชนเหล่าใดประมาทแล้วย่อมเป็นเหมือนคนตายแล้ว ก่อนจบปาฐกถาธรรมนี้อาตมาภาพขอทุกท่าน ได้ตั้งจิตอธิษฐานขอเดชานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยได้โปรดดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถผู้ทรงคุณประเสริฐทั้งสองพระองค์พร้อมด้วยพระราชจักรีวงศ์จงทรงพระเกษมสำราญทรงชำนะศัตรูหมู่มารสถิตสถาพรในไอศูนย์สริราชสมบัติปกเกล้าปกกระหม่อม พระสกนิกรชาวไทยให้อยู่เย็นเป็นสุขและขอให้ประเทศชาติไทยของเราจงเจริญวัฒนาขอให้ปวงประชามีความสุขปราศจากความทุกข์โศกโรคภัยทุกทิพาราตรีเทินเจริญพร